สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel เกม Last Epoch จะเปิดซีซั่นใหม่วันพฤหัสบดีหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้ว ในชื่อ Beneath the Ancient Skies ใต้ฟ้าบรรพกาล เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างกันก่อนนะครับ เรื่องราวในซีซั่นที่ สาม นี้จะเป็นเนื้อเรื่องบทใหม่ในยุคดึกดำบรรพ์ Ancient Era เป็นเหตุการณ์ต่อจากบทที่แล้วที่เราพยายามจะหยุดยั้งวันโลกาวินาศ แต่ไปไปมามาเรากลับถูกเทพงูจูล่าแย่งชิง Epoch เครื่องเดินทางข้ามกาลเวลาไป น่าติดตามว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เนื่องจากยุค Ancient Era เป็นช่วงเวลาที่เราได้เล่นน้อยที่สุด จึงยังมีสถานที่อีกหลายดินแดน เปิดกว้างรอเราไปสำรวจในด่านต่างๆที่สวยงามและน่าสะพรึงกลัว เผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์โบราณและไดโนเสาร์ที่เรียกว่า Rift Beast เหล่าบอสยุคโบราณจะปรากฏตัวทั้งใน map ปกติและ Monolith โดยเราต้องแกะรอยตามไปจนถึงรังของพวกมัน เมื่อเข้าไปจะได้ต่อสู้กับบอส Rift Beast แล้วเราจะเลือกได้ว่าจะให้พวกมันวิวัฒนาการแบบไหน ซึ่งจะกำหนดรูปแบบการโจมตี ไอเทมที่ drop และวัตถุดิบพิเศษสำหรับใช้แลกไอเทม Primordial จาก เอ็น พี ซี มนุษย์กวาง Primordial เป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้ มีทั้ง unique item ใหม่ และไอเทมธรรมดาระดับ Exalt ที่เรียกว่าไอเทมม่วง โดย Affix จะมีถึง tier แปด และมีช่อง Seal Affix ช่องที่ สอง Class Lich ปรับใหม่ มี Passive ทำให้ถืออาวุธ สอง ชิ้นได้ และมีสกิลใหม่ Flay เป็นท่าพุ่งไปโจมตี ทำ damage ธาตุหลากหลาย Class Necromancer ปรับ skill tree ใหม่ และปรับ Summon Skeleton กับสกิล Assemble Abomination ให้ดีขึ้น ส่วน Class Beastmaster ก็พัฒนาสกิล Summon ทั้งหมดให้ดีขึ้นเช่นกัน ผู้เล่นออฟไลน์สามารถใช้งาน Cosmetics ได้แล้ว และปรับปรุงระบบซื้อขายของ Merchant Guild ให้ดีขึ้น เพิ่มระบบการค้นหาไอเทม unique ในตลาดได้ละเอียดขึ้น ไอเทม unique ใหม่ที่เปิดเผยมาแล้วมี สาม ชิ้น Wildfire Embers สร้อย unique ที่เผาศัตรูรอบข้าง และเสกวิญญาณเพลิงมาช่วยต่อสู้ วิญญาณเหล่านี้สามารถใช้สกิลธาตุไฟแบบเดียวกับเรา และเจาะทะลุค่าต้านทานธาตุไฟ หากศัตรูกำลังถูกเผาไหม้ Tyrant's Skull เพิ่มเลเวลให้สกิล summon ทั้งหมด และเสกไดโนเสาร์ไทแรนโนซอร์มาเป็นลูกสมุน damage ของ summon ไดโนเสาร์จะเพิ่มตามค่า Attribute ของเรา และน้องไดโนเสาร์ยังสามารถคำรามเพิ่ม buff ให้ summon ตัวอื่นๆได้ด้วย relic อันนี้น่าจะทำให้สาย minion โหดขึ้นเยอะเลยครับ Ring of Entwine แหวนที่ทำหน้าที่เสมือนเซตไอเทม แปลว่าถ้าเราใส่เซตไอเทมที่แตกต่างกัน แหวนนี้จะทำให้เราได้ buff ของทุกเซต และเพิ่มโบนัสต่างๆให้เราตามจำนวนเซต แหวนวงนี้น่าจะช่วยให้เซตไอเทมได้เฉิดฉายมากขึ้น หลังจากที่ซีซั่นที่แล้วทีมงาน buff เซตไอเทมให้โหดขึ้น ซีซั่นใหม่ Beneath the Ancient Skies จะมาวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ใครเป็นแฟน Last Epoch ก็เตรียมมาเจอกันได้เลยครับ แต่ถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือว่ามีปัญหาในการสร้างบิวก็คอมเมนต์หรือสอบถามไปที่เพจ Facebook ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ